ทุกคนครับวันนี้พามารู้จักนาซิดากังนาซิดากังคืออะไรใครรู้จักบ้างนาซิดากังเหมือนกับนาซิดาเกที่สามจังหวัดหรือเปล่าอีกสักครู่หนึ่งผมจะให้เต้นะครับสาธิตการทำนาซิดากังให้เราดู นะครับเต้เนี่ยก็เป็นพี่ของพ่อเดี๋ยว นาซิดากังเนี่ย ในการทำของเต้เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเต้จะสาธิตแล้วก็ทำให้เราดูกันนะครับว่าวิธีการทำนาซิดากังเนี่ยทำอย่างไรการทำนาซิดากังนะครับคือการหุงข้าว นะครับกับน้ำกะทิ แล้วก็มีเครื่องที่ใส่ลงไปมีเครื่องอะไรบ้างวันนี้ผมจะให้แฟนผมนะครับมาเอาสูตรจากเต้ นะครับซึ่งเป็นน้องของพ่อนะครับเพื่อที่จะเอากลับไปทำกินกันที่บ้านเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับว่านาซิดากังกับนาซิดาเกแล้วก็ นาซิดากังเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับแล้วก็มีความต่างกันยังไงกับนาซิดาเกอย่างที่นาซิดากังข่าวที่เลทที่ทำเลยในบัญชีมังเขาใส่อะไรมัง
ทำนาซีดากังบ้านเรานั้นเขาเละๆเทเละมานั่นเนาะเขาแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆเลยเนาะส่วนหนึ่งก็คือหุงข้าวถึงส่วนหนึ่งก็คือทำแกงส่วนหุงข้าวนั้นเทพิเศษก็คือเราจะหุงข้าวด้วยด้วยน้ำเท ด้วยน้ำเทถึงในส่วนหุงข้าวด้วยน้ำเทนั้นเราจะใส่โบกเครื่องเทศ
อืม
โบกเครื่องเทศนั่นก็มีขิงเนาะมีขิงมีกามพลูมีไม้หวานถึงก็มีลูกลาบ้า
อืม อืม อืม
ถึงก็ใส่หัวหอมหัวเทียบถึงก็ใส่ใบเตยหอมถึงก็ในหุงข้าวพออยู่กับเราใส่น้ำเทถึงเราใส่เกลือกับน้ำผึ้งด้วยเล็กน้อยเพื่อที่ว่าให้มันคับ
อืม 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 ใช่ ใช่อ๋อ
น้ำเทนั้นมันมันอยู่แล้วถึงก็ให้มันคับความมันด้วยเกลือแล้วก็ด้วยน้ำผึ้งสักที
อืม
ข้าวจะได้มันเค็มหวานร้อยและหวานเนาะกลมกล่อมถึงกันในส่วนของแกงนั้นปลานั้นเราจะแบ่งออกมาเป็นทอดเราทำเป็นปลาทอดก้อนทอดให้สุกไปสักประมาณ
ว่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงการในการทอดปลานั้นเราก็คลุกเกลือเนื้อปลาไปด้วยเล็กน้อยถึงการหลังจากนั้นก็เราจะเคี่ยวเคี่ยวน้ำเท เคี่ยวน้ำเทเคี่ยวน้ำเทถึงการเราจะใส่เคี่ยวจะน้ำเทหอมพอแตกมันใส่หัวหอมหัวเทียมไปด้วยใส่หัวหอมหัวเทียมถึงกับเคี่ยวจะว่าให้หัวหอมหัวเทียมนั้นมันสุกถึงพอหัวหอมหัวเทียมสุกนั้นเราก็ใส่เครื่องเครื่องของมันก็จะเป็นพวกเครื่องเทศเครื่องเทศก็คล้ายๆกับเครื่องเทศเราหุงข้าวก็จะอย่างโบ โบการพลูโบดอกจันโบลาบาถึงกะเพิ่มมาก็จะเป็นมีไม้หวานแล้วก็ส่วนที่เพิ่มก็จะเป็นยี่หร่าเนาะยี่หร่าแห้งกับเทียนขาวถึงกะรองทุกอย่างนั้นไปปั่น อ่าถึงก็จะมีเพิ่มเป็นพริกด้วยพริกแห้งนั่นจะเป็นพริกแห้งพริกแห้งย้อยกับพริกแห้งเหล็กถึงกับพริกแห้งย้อยนั่นมันจะให้ซีถึงพริกแห้งเหล็กนั่นมันจะให้ความเผ็ดถึงเคยที่ชอบกินเผ็ดมากเออเผ็ดหน่อยเออกันแล้วแต่แล้วแต่ใส่เลยตรงนั้นเนาะถ้าเผ็ดชอบเผ็ดมากก็ใส่มากไปถึงกับผ่าทุกอย่างไปล้างล้างออกให้เกลี้ยงถึงกับล้างให้สะอาดถึงกับผ่าไปปั่นปั่นด้วยน้ำเทกันถึงกับปั่นด้วยน้ำเทถึงกับเป็นเครื่องมาถึงกับเราก็จะตั้งพอว่ามาทำแกงเราจะเคี่ยวเครื่อง เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวน้ำเทก้อนเคี่ยวน้ำเทเด็กมันถึงกับใส่หัวหอมใส่หัวเทียมถึงกับเคี่ยวให้ให้หัวหอมกับหัวเทียมนั้นสุกสุกเกี่ยวว่าหอมถึงกับใส่เครื่องถึงกับเคี่ยวเครื่องเกี่ยวว่าสุกดีแล้วก็
โอเค
แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกใส่น้ำส้มขามเปียกใส่น้ำส้มขามเปียกถึงกับใส่เกลือใส่น้ำผึ้งถึงกับชิมรสแล้วว่าให้ทราบอากว่ากินร้อยแล้วก็ถือว่าเสร็จถึงกับพอเสร็จแล้วก็วิธีการกินนั้นเอ่อถ้าจะกินนั้นเคยที่ว่าจะเอาปลาใส่ไปในน้ำแกงก็ได้หรือว่าเยกก็ได้ไว้ใส่ไว้เยกเยกกินก็ได้เพราะว่าถ้าพอใส่ปลาไปแล้วก็ว่าเนื้อปลามันพองแต่ว่าแต่เล็กนั่นที่ว่าเขาทำขายแต่เขาห่อในใบกล้วยนะเขาจะห่อข้าวใส่ข้าวในใบกล้วยแล้วก็ห่อตั้งปลาแล้วก็เอาน้ำแกงกันราดข้างหน้าบนเนื้อปลาอีกทีนึงก็เป็นอันว่าเสร็จที่นั่น
อืมนาซิดากังกับนาซิดาเกนี่ มันมีความเหมือนและความต่างกันที่
ความเหมือนและความต่างของนาซิดากังกับนาซิดาเกมันอาจจะเหมือนเทเทการ การปรุงเครื่องปรุงนั่นเนาะแต่ว่าเทความต่างเอาเทความต่างของมันเนาะของเราเทนี้นั้นเราจะหุงข้าวด้วยน้ำเทเลยถึงกับนาซิดาเกนั้น ชาวเทโรนั้นเขาจะนึ่งข้าวเขาแช่สารนั้นด้วยน้ำเทถึงสารของเขาชาวเทโรนี่จะเป็นเขาเรียกว่าซ้ำกษัตริย์นั่นเนาะมันจะเป็นสารเหนียวสารเจ้าถึงกับ ถึงกับเป็นสารเม็ดข้าวซีนินซ้ำซีถ้าว่าดังเดิมเขาแล้วเนาะเทโรนะเขาจะเฉโบซ้ำซ้ำตัวนี้นั้นไปได้นำเทก้อนสักสักสักผักแล้วว่าถึงกับเขาขอยกมาหนึ่งพอว่าหนึ่งไปสักยี่สิบนาทีสักสามสิบนาทีเขาก็จะยกมาก็ว่ามากลับดานนั่นแต่ว่าเอาน้ำเทนั่นปลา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 ไปด้วยถึงกับกลับดานถึงกับหนึ่งจะว่าข้าวสุกนู่นแหละมันถึงกับกระยกถึงกับในส่วนของแกงของเขานั่นก็คลายของเราแต่ว่าปลาเขานั่นปลาของนาซิดาเกนั้นเขาจะไม่ถอดเขาจะฉายปลา สดๆไปเลยเขาจะใส่ปลาสดๆไปในน้ำแกงเลย ถึงกับเขาจะมันส่วนมากนาซิดาเกมันจะเป็นของซ้ำจังหวัดถึงเขาจะไม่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 ออกเพชรแล้วเนาะจะออกเป็นเครื่องเทศเสียมากกว่า